ช่วง FollowTrick สนับสนุนโดย บี เอ็ม Production รับถ่ายวิดีโอทั้งในและนอกสถานที่ ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า สาม สี่ เจ็ด ห้า สอง Good Time Advertising ออกแบบผลิตติดตั้งงานสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก FollowTrick วันนี้ขอนำเสนอเคล็ดลับต่างๆในช่วงฤดูฝนนะคะ ที่เป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยกังวลใจว่าอาจจะไม่สบายด้วยเพราะอากาศที่ดูมืดครึ้มและความชื้นที่มีมากนะคะ จนทำให้รู้สึกว่าหน้าฝนนั้นอาจจะกลายเป็นฤดูกาลของสารพัดโรคไปก็ไม่ผิดนะคะ ไม่เพียงแต่อาจจะทำให้เป็นไข้หวัด แต่น้ำฝนอาจจะนำมาซึ่งโรคภัยอื่นๆได้อีกด้วย จึงอยากจะแนะนำเคล็ดลับพิชิตโรคภัยในหน้าฝน และกลเม็ดที่จะทำให้คุณสุขภาพดี พิชิตหน้าฝนมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือต้องทำความสะอาดทันทีเมื่อต้องเดินลุยน้ำนะคะ แม้ว่าเราอยากจะหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนฝนสักแค่ไหนนะคะ แต่บางครั้งมันก็ยากเกินกว่าจะหลบหลีกได้ เมื่อไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการเดินบริเวณที่มีน้ำขังได้ ให้ใช้รองเท้าบูทเวลาเดิน หรือเมื่อเดินย่ำน้ำขังมาแล้ว ก็ต้องไม่ลืมที่จะทำความสะอาดเท้า หรือร่างกายส่วนอื่นๆที่โดนน้ำด้วยน้ำสะอาด และสบู่ทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน เพราะนั่นจะช่วยให้คุณรู้สึกอุ่นใจได้ในระดับหนึ่ง ว่าจะห่างไกลจากโรคของฤดูฝนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แปดสิบแปด ดี บี ดอท คอม ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าต้องคอยติดตามรับชมกันนะคะว่าเราจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกัน สำหรับวันนี้ FollowTrick และ Follow Me ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ